แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะอัปเดตล่าสุดนะคะยกเลิกเรียกสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านมหาดไทยสั่งทุกจังหวัดปฏิบัติตามนะคะเป็นการอัปเดตล่าสุด 14 ตุลาคม 2564 นะคะและก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะและล่าสุดทวิตเตอร์รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลได้ทวิตนะคะยกเลิกใช้สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านช่วยลดภาระประชาชนในการติดต่อราชการนะคะมาดูรายละเอียดกันนะคะมหาดไทยออกหนังสือด่วนที่สุดสั่งทุกจังหวัดยกเลิกเรียกสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านระบุเพื่อลดภาระประชาชนขณะติดต่อราชการขอหน่วยบริการทุกแห่งบังคับใช้อย่างเคร่งครัดนะคะ13 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะนายสมยศพุ่มน้อยปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยลงชื่อในหนังสือคำสั่งประกาศกรมการปกครองเรื่องยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านซึ่งส่งตรงถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมาระบุด้วยมติคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปเพื่อรองรับการปรับเปลี่ยนตามนโยบาย Thailand 4.0 เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2563 มีมติให้ยกเลิกการใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านเพื่อรองรับการเป็นรัฐบาลดิจิทัลประกอบกับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2561 เห็นชอบมาตรการอำนวยความสะดวกแก่การลดภาระของประชาชนการไม่เรียกสำเนาเอกสารที่ทางราชการออกให้จากประชาชนนะคะกรมการปกครองจึงได้ดำเนินการจัดทำประกาศกรมการปกครองเรื่องยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านเพื่อให้การปฏิบัติราชการตามกฎหมายที่อยู่ในอำนาจของกรมการปกครองเป็นไปตามมติคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปเพื่อรองรับการปรับเปลี่ยนตามนโยบาย Thailand 4.0 และมาตรการอำนวยความสะดวกและลดภาระของประชาชนการไม่เรียกสำเนาเอกสารที่ทางราชการออกให้จากประชาชนอันเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนและลดภาระของประชาชนจึงขอให้จังหวัดแจ้งหน่วยงานบริการประชาชนในสังกัดกรมการปกครองปฏิบัติตามประกาศกรมการปกครองเรื่องยกเลิกการเรียกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านอย่างเคร่งครัดพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบเป็นการทั่วไปรายละเอียดปรากฏตามเอกสารที่แนบมาพร้อมนี้จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการต่อไปขอแสดงความนับถือลงชื่อนายสมยศพุ่มน้อยรองอธิบดีกรมการปกครองปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมการปกครองนะคะ อัปเดตล่าสุดยกเลิกสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน มหาดไทยสั่งทุกจังหวัดปฏิบัติตามนะคะ